สาววันนี้ตอนนี้คุณรับชมรายการ Wolfcaster Gamer เฮ้ยผมเคยแคสซี่ Gamer ที วีนะและแขกรับเชิญเราวันนี้คือ
คน
เออขอบคุณไปละ คาซาเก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 าแล้วเก่าแล้วไอเกม Roblox
เฮ้ยเขาชื่ออินเดีย
เกม เกมเกมเกม Murder กูคือ Innocent ชื่อ
เกมนั่นแหละ เกมนั่นแหละ
ชาลีชา ชาเลอร์เลย
เขาเป็นอินเดียวอะ
อีเอ้ยอินเดียหวัดดีไอ้ด่าลีแกไม่เอาไม่ใจ
อยู่ไหน
โกวิสกี้
โอเคอะไรชื่ออะไรเฮ้ยอู้เสียงมีดมาแต่ไกล
เกาเลอร์ กาเลอร์
ชื่ออะไร
เออ ชิเลีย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 ใจเย็นชิเลียชิเลีย
ชื่ออะไรเป็นนะ
ชิล่าพูดผิดชิล่าใจเย็นชิล่าใจเย็น
โอ้โห
หลบหลบ
มาแต่ไกลวิ่ง
หลบกู หลบทางหลบทางหลบทางให้กูหลบ
วิ่ง Run for your life
เล่นปืนเลย เริ่มมาอ้า
เอ้ยจะมารู้ว่า เอื้อตาย โอ้โห
ทำไม
เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันวิ่งเร็วจัง
เหี้ยกรีดแทบแตกเนี่ย เหี้ยหาได้ผ่านเข้ามามันกรีด ไม่ได้กรีดแล้วแม่งร้องอ่ะ Electric Night you have lost connection to the game อ่ะ
เออเขาก็หลุดเหมือนกัน